วันนี้ก็จะขอปรารบประกินกาศเทศนาต่อไปทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาท่านทรงตัดไว้อย่างนี้พะวก็ทำอย่างนั้นด้วยกรรมฐานสี่สิบมหาปฏิปทานสูตรเจริญทก เจอณสิบห้าที่บาทสี่สังโยชิสิบบารมีสิบแล้วก็ยังอื่นอีกมากก็พูดกันมาแล้วตอนนี้ไปก็มีเรื่องเก็บเล็กๆน,น้อยเมื่อคือนที่แล้วผมได้มาปรารบเรื่องการถวายทานเป็นสำคัญว่าท่าน ัญญาโกนัญญาที่ได้มีโอกาสเป็นพระหัตก่อนเพื่อนกเพราะว่าการถวายทานของท่านเมื่อท่านถวายทานแล้วท่านก็ตั้งมโนโปฏิธานปราถนาว่าในการใดถ้าข้าพระพุทธเจ้าจะมีโอกาสเด้ม,มรู้อรหัตผล ขอบารมีพระองค์สมเด็จพระทศพลพระธรรมและพระอริยะสงฆ์ทั้งหลายพร้อมได้ทานนี้พระเจ้าได้ทำแล้วนี้ใส่จงเป็นปัจจัยข้าพระพุทธเจ้าได้เป็นอรหันต์ก่อนเพื่อนในโลกนี่ท่านต้องการเป็นพระอรหันต์ขนาดลูกขอปีต่อมาเราจะมาดูปัญญวคีทั้งสามสิบขอโทษ ท่านพัทวัคคีสามสิบพัทวัคคีนี่แปลว่าผู้ที่เข้าถึงความเจริญแล้วท่านก็มีปัจจัยมาในเรื่องของทานเหมือนกันแล้วก็เรื่องที่ยังคาอยู่ไม่จบคือท่านกัดศพสามพี่น้องมีอุรุเวละกัดศพกวกัดศพซึ่งเป็นพี่น้าที่กัดศพเป็นน้องคนที่สอง ขยากรสบเป็นน้องคนที่สามนี่ก็ปรารภจากการให้ทานเหมือนกันวันนี้ไม่จบเรื่องของท่านพรุ่งนี้ก็จบเจนว่าด้านสามท่านนี้กล่าวมาแล้วนี้เป็นผู้ปรารภในทานเป็นสำคัญเป็นพื้นฐานใหญ่และหลังจากนั้นก็ปรากฏว่าบางท่าน เช่นพันท่านพัตตะวัคีเมื่อถวายทานแลว้วก็รักษาศินสำหรับท่านกระสบสายีินอนถวายทานแลว้วก็รักษาศินสิบท่านพัตตะวัคีนั้นรักษาถวายทานแลว้วรักษาสิลห้าแล้วสองรายการนี้เป็นปัจจัยใหญ่เป็นเหตุให้ท่านทั้งหมดตามที่กล่าวมาแล้วนี้ ตายจากความเป็นคนเราใส่ทำความดีในศาสนาพระอ,องค์สมเด็จพระทศพลท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกและพระมโลกตามทุกคนจะเวลาเมื่อองค์สมเด็จพระบระมศา,าสนาทรงบัติขึ้นในโลกท่านหลายพวกนี้ท่านก็มาเกิดเหมือนกัน ฟังเทศเจากองสมเด็จพระพักวันเล็กน้อยท่านก็บรรลุอนาตผลท่านฟังไว้อย่างนี้ท่านก็ฟังไว้แล้วก็ดูตัวของท่านด้วยว่าท่านทั้งหลายที่ทำที่กำลังฟังอยู่นี่ท่านทำอย่างท่านทั้งหมดนี้หรือเปล่าวัดตัวเราได้จงอยามีความประมัด ประมาโทมจุนโนประทังพระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคลใดผู้มีความประมาทบุคคลนั้นชื่อว่าตายแล้วคือตายจากความดีต่อท่านนั้นหลายจงอย่าอิ่มยาเบื่อในความดีที่ท่านทำเมื่อเราทําความดีเท่านี้แล้วเราก็ทําดีให้มันยิ่งยิ่งกันไปเอามันให้เต็มดีให้ได้ เราขึ้นชื่อว่าบุญบรารมีทั้งหมดถ้าเราสั่งสมมันบ่อยๆมันก็เต็มอย่างที่ท่านหลายทำกันแล้วในปัจจุบันเมื่อวานนี้ผมพูดกันที่เรื่องท่านหลายทำงานเป็นสาธารณะภายในขอบเขตของวัดและแม้แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่ต้องการมาเจริญสมณธรรมหรือมาพักภาใย ท่านทั้งหลายส่วนใหญ่ก็ให้ความเบาใจแก่ผมงานใดที่รับภาระไปแล้วก็ทำครบถ้วนทุกอย่างแต่งานใดที่ยังไม่ได้รับภาระแต่เห็นว่าสมควรจะทำท่านก็ทำก็ได้ความเต็มใจอย่างนี้มันเป็นทานหรือเปล่าทานหรือไม่ใช่ทาน คำว่าทานหมายถึงอามิตรคือการให้เราให้ทานเนี่ยแปลว่าให้เราให้วัตถุเป็นอามิสถานแต่ว่าการให้กําลังแรงทํางานแล้วสร้างสรรค์ความดีให้เกิดขึ้นในเขตของตนในจิตใจของตนอย่างนี้เป็นธรรมทานแล้วก็มาวันนี้อีกปรากฏว่างานที่ท่านทา มันทั้งหนักทั้งเหม็นแต่ความจริงเนี่ยมันเหม็นในเวลาทํำนะหรือว่าเวลาเดินผ่รรนาน,นไปมันเหม็นตีปลาทูในพอาปิ้งแล้วมันจะหอมแต่ตอนหอมต้องระวังนะเพรับมันเป็นภยัยก่อนที่จะฉันนะาอาห,นา,นะหาหารคราวใดให้พิจารณาเป็นอาหารเรียบรกูรสัญญาเสียก่อน ถ้าไม่พิจรารณาเป็นอาหารเรืริิโก็สัญญาจะมีหวังป้อมนรกแน่นรกมันมีง่ายสำหรับพระแต่ว่าสวรรค์พรมนิพพานก็ง่ายสำหรับพระและนักปฏิบัติเหมือนกันตั้งใจผิดมันก็นลงนรกตั้งใจถูกเราก็ไปสวรรค์ ก็ตั้งให้มันถูกซะก็หมดเรื่องกันหาเรปฏิกูลสัญญาถ้าไม่พิจารณาก่อนอง์สมเด็จพระชินนวรนกล่าวว่ากินก้อนเหล็กแดงดีกว่าเหล็กเผาแดงจนโชนร้อนจัดถึงปากปากพังถึงคอคอพังถึงอกอก,อกพังท้องท้อง,องพังร้อนตาย พอตายแล้วไม่มีใครร้อนดูเข้าเผาศพกันเมื่อเวลามีชีวิตอยู่เอาไฟไฟจูบเข้าไปจี้ทูบเข้าไปจี้นิดเดียวดีไม่ดีก็เหี่ยงหัวหัวเราแตกหมดก็เจ็บกร้อนแ่ก็มโหแต่พอตายแล้วก็ใส่ไฟลุกคึบขึบคึบึบ,บ,บไม่ยักบน ก้อนนี้มีประมาณชั้นใดทั้งกล่าวว่าท่านที่ชนะอาหารไม่พิจารณาเป็นอาหาเรเปรติโกรดสัญญานี่สาหรับนักรถที่เป็นครวาสเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็เหมือนกันต้องปฏิบัติอย่างเดียวกันถ้าทุกท่านพิจารณาอาหารเป็นอาหาเรเปรติโกรดสัญญาแดะท่านเอ๋ยผมขีดเส้นตายไว้เด็เลยว่าท่านเป็นอรหันหมดในชาตินี้ ไม่ให้ใครเหลือจำให้ดีนะเพราะอะไรอาหารเรยปรดีโกเดสัญญาอาหารเรยแปลว่าในอาหารปรดีโกเดสัญญาแปลว่ามีความจําไม่ได้วนะ่าอาหารนี่มันสุขภพกราธูที่ท่านไปจุดถุงวันนี้มันสะอาดและสกปรกเมือ่อเร,ราจยพูดกันไปมันก็สกปรก ทำไมล่ะเพราะเขาใส่หลัววางไว้เดินหลีกไปอดจมกูกนี่สแสดงว่าเรารังเกียจในกลิ่นนี่เวลาเราไปสัมผัสจริงๆโอ้โหต้องล้างมือกันกับแย่นี่ผมไม่ได้ตำหนิท่านพูดตามความเป็นจริงว่ามันสกปรกเราต้องล้างมือกัน แต่เวลาที่ปิ้งสุกทอดแล้วสีตอนนี้ชักหอมซะแล้วสซมผัสกับไปแต่ลิ้นซาบซ่านไปรสขาวและความเข้มนึกชอบใจว่าเอ๊ะนี่มันเก๋ดีเป็นกันวันนี้น่ากลาจะกินข้าวเลยมากนี่มันเป็นอย่างนี้ถ้านึกค้มๆแบบนี้แล้วก็ไม่เป็นเรื่อง ก็ต้องคิดว่าไอ้ก่อนที่เราจะได้มันมามันจะกินเนี่ยมันเหม็นเหม็นแสนเหม็นมันเกิดสกปรกแสนสกปรกไอ้ของเหล่านี้มันสกปรกถ้าเรากินเข้าไปมันเป็นเลือดเป็นเนื้อเราไอ้เลือดเนื้อเรามันสร้างขึ้นมาด้วยความสกปรกแล้วเ,เลือดและเนื้อของเราที่มันจะสะอาดและสกปรกท่านที่เป็นพระเป็นเนนเป็นผู้ชาย ก็ท่เห็นสาวหรือไม่สาวที่ไหนก็เดินมาฮกหน้าตาสะสวยพ,มพ,วพิมพ์เปาผิวพรรณดีแต่งตัวรู้สึกว่าโกเกะไปที่สะดุดตาสะดุดใจอาจจะอดคิดไม่ได้บอกแม่สาวน้อยสาวใหญ่สาวมากสาวเล็กคนนี้ถ้าได้มาเป็นคู่ครอ,องของเราไม่จะชื่นใจไม่น้อย แต่คิดกันมาอย่างนี้แล้วก็หนไปดูอาหารไปนั่งนึกดูเออเวลาเธอรับทานอาหารเนี่เธอรับทานอาหารอะไรนะของที่ใจกินเข้าไปคนจะไม่มีพื้นฐานไม่จยากการสกปร,รกคนยกินอาหารที่ประมังเธอทั้นได้สวยนะหน้าตาเฉลิมเฉ่มช้อยผิวพรรณผุดของจริยานุ่มนวลดูทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกใจไปหมด นี่เราก็เอาอาหารเรยปฏิโกณสัญญาสมาตั้งสัญญาเร็วความจําอ,อาหารจํา,าจในอาหารว่ามันเป็นของสุปกปกมองไปดูเธอกินอะไรเนาะถ้าไม่เห็นเธอกินก็ย่องย่องย่อง,องตามไปดูเวลาเขากินข้าวเขากินอาหารถ้ากินเหมือนเราแล้วก็เสร็จบอกว่าโถนี่ดีแต่ขันหมก แต่ข้างในมันก็เลอะเทอะมันเรานั่นแหละคิดอย่างนี้บ่อยๆว่าร่างกายทุกส่วนของเราก็ดีของใครก็ดีมีสภาพเหมือนกันมันเต็มได้ปฏีความสุขปรกแต่คุณคิดอย่างนี้อะไรไมันจะเกิดขึ้นนั่นก็คือหนึ่งในพระาณาคามีจะเข้ามาถึงใจเรา หนึ่งในพระอนาคามมีอะไรก็ได้ก,การตัดการมาฉันทะความพอใจในการมาคุณเือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในระหว่างเพศไม่เมื่อเราเห็นเธอว่าสกปรกเธอไม่สะอาดจนะได้มันรักกันตรงไหนละ่ะมันรักลงได้เมื่อไรแล้วก็พิจารณาต่อไปถ้ารักกันเข้าแล้วพอเริ่มรักมันก็เริ่มทุกข์ เริ่มรักก็เริ่มมีอันตรายเริ่มมีภัยเข้ามาถึงตัวมันทุกข์กันตรงไหนนะบางทีท่านอย่าเถียงเพราะว่าไอตา้ตาดวงตาโคลงนี่มันแก่แล้วนี่ไม่รู้จักความรักไอ้ความรักที่มันสร้างความสดชื่นในแก่นคนในคนที่ร่วมรักกันได้แล้วมันมีแต่ความสุข ตอนนี้ท่านนอนฝันไอความฝันอย่างนี้ท่านฝันหรือไม่ฝันนะผมไม่รู้แต่ว่าผมมันฝันมาแล้วที่คุยให้ฟังในผมฝันมาแล้วนะ่ะแม่ว่าที่ผ่านหน้าแวบ,บเดียวไม่รู้ลูกเต่าเหล่าใครหนอนปลายเท้าอยู่ที่ไหนมีชาติแต่กุลเป็นยังไงไม่รู้แต่ลักษณะท่าทางสุ่มเสียงของแกมันถูกใจไปจริงๆ ผมเคยคิดบอกแม่ท่านได้ยอดจริงนี่มาเป็นคู่ครองปะถยมันจะแสนสุขแล้วเกินนี่ผมคลั่งมาแล้วในสมัยก่อนผมเป็นหนุ่มก่อนคุณผมก็บ้ามาก่อนคุณเหมือนกันแต่ตอนนี้มันเลิกบ้าแล้วเพราะอะไรมันแก่สู้ใครก็ไม่ได้แต่ความจริงมันเลิกสู้คนไม่ใช่เลิกสู้ตนแก่ มันเลิกสู้ตั้งแต่ก่อนจอะเข้ามาครองผ้ากาสาวพัดพอเริ่มขยับว่าจะเข้าเขตกาสาวพัดผมก็ตับตั้งใจแขวนนวมเลยเมื่อก่อนนี้ผมเป็นนักชกไม่เลือกขนาดชกดะเป็นคนใช้ได้แต่ก็เลือกนะเลือกหน่อย เรื่องจริยาท่าทางมันหยัดอ่อนช้อยมีเจอไดจริยาดีแล้วไม่ดีพูดเพราะไหมมีความอ่อนหวานไหมมีการนิ่มนวลจริยาดีไหมมีระเบียบเรียบร้อยไหมถ้าขคารคุณธรรมอย่างนี้เราไม่ชคอะท่าเท่าไรก็ไม่ชคถ้าชคไม่ได้ที่คุณยายคุณแม่ท่านเกลียดคนประเภทไม่ดี ถ้าถ้าทางดีมีระเบียบเรียบร้อยรักประเพณีนิยมอีนี้ไม่เป็นไรท่านสนับสนุนเพราะว่าท่านอยากได้หลานสะพายลูกสะพายแบบนั้นถ้าจะยาแบบนี้แล้วก็ถ้าไปแตะกระรข้าเข้าพามาบ้านทีไรทั้งท่านยายท่านแม่แล้วครับประคับประคองในยชอบอกชอบใจแล้วว่ามาคิดมาคิดไปคุณเอ๋ มองมามองไปผมก็ชอบมองอีตอนที่มันจะบวดนะแม่ก่อนจะบวดถ้าจะเป็นนักมวยก็น่ากลัวโอ้อาเกือบจะชิงแชมป์แชมป์จะาชู้แต่พอใกล้จะบวรอุว่าปานยกวิสุทธิมรรคมาให้อ่านท่าน,นี้นอนตาปิดปิด อ่านไปถึงสุปสัญญากายังตาโุสติกรรมฐานชักจะเริ่มคานไม่ไหวพอไปถึงขั้นปัญญาี่สุดินักมรรคที่มีศีลนิเทศสมาธินิเทศ,เทศปัญญานิเทศพอถึงปัญญานิเทศก็นอนพลิกตัวไม่ได้ พอในสมาธินิเทศเป็นริกายยุกตาโนสติกรรมฐานในกายเราทั้งหมดมันไม่มีอะไรดีเลยไปดูในสุภกรรมฐานมดไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวมันเน่าไปหมดพอไปถึงปัญญานิเทศเอาแล้วที่ผมว่าก็เรื่องทุกข์ก็โหมกก็เปียโตชายเตโซโกเปียโตชาเยเตพยัย เราบ่ความเศร้าโศกเสียใจมันมาจากความรักภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเรามันมาจากความรักจริงของท่านคนที่เราไม่รักเขาจะไปแต่งงานกับใครกี่ร้อยกี่พันกี่แสนคนแล้วคนที่เราไม่รักเขาจะตายสักกี่ร้อยล้านคนเขาจะมีภัยอันตรายอย่างไงเราไม่มีความรู้สึกเสียนิด แม่ได้รู้ข่าวว่าไอ้คนที่เรารักแต่มันไปเดินควงคู่กับใครและส่งจดหมายกับใครคุยใครชักโมโหอ่ะเชื่อว่าโห,าาหเสียใจในใจน้อยใจว่าแม่เราสาวอกเอาใจไม่น่าจะเอาใจเอาห่างอย่างนี้เลยมาแล้วนี่คนที่เรารักเคารพเราเคารพเราถือพอป่วยทำท่าจะตายใจฝ่อ พอตายแล้วใจหวิวไปหลายวันเสียใจว่าว่างจากท่านเส้วเราไม่มีความสุขนี่ท่านบอกว่าความเศร้าโศกเสียใจมันมาจากความรักตอนนี้ภัยอันตรายมาจากความรักถ้ารู้ว่าคนรักเราไปเดินควงโคกับใครโมโหแล้วโมโหรักโมโหหิวหิวรัก,หหรกดีไม่ดียอ่อมไปดักยิงท่านนะ ดักตีดักฟันดักทำร้ายดักทำร้ายด้วยก,การเถืปวงหรือไม่เช่นนั้นก็ไปพูดเสียดสีเจ้าหนุ่มน้อยหนุ่มหน้ามนคนนั้นไม่เช่นนั้นก็คนรักของเราสร้างความสะเทือนใจให้มันเกิดทุกข์แง่ตอนนั้นอันตรายมันก็มาทีเราด่าเขาได้เราเสียดสีเขาได้เขาจะมานั่งฟังเฉยๆยังไงเขาก็แค่เราเราก็แค่เขา มันก็คนมีกิเลสเือนกันเราด่าเขาได้เขาชอบใจแต่เขาด่าเราบ้างชักเราชักไม่ชอบใจนี่มันมาจากไหนภัยอันตรายมันเริ่มเกิดจากความรักดีไม่ดีก็ถูกเขาทําลายเอาเห็นไหมไอ้ที่ติดคุกติดตารางเพราะเรื่องของความรักขาดตัวตายเรื่องของความรักถูกยิงตายเรื่องของความรักเราฟังข่าววิทยุฟังข่าวนาักสืบมีทุกวัน แล้วก็เรารักอะไรเนะี่ยเรารักของสุกปรกคนรักที่เรารักแต่มันสวยตลอดกาลตลอดสมัยไหมไบถามคนแก่ที่ร่างกายท่านท,านทรงไม่คยไหวถามเมื่อเวลาที่สาวๆก่อนที่ท่านจะแต่งงานเนะี่ยท่านเลาเยแบบนี้หรือเปล่าถ้าลงเลาเยแบบนั้นนะ่ไม่มีใครเขาเอาไม่มีใครเขาต้องการ เอาแถมเงินใหเขาก็ยังไม่เอาเลยความจริงทุกคนก็นมาจากความเปล่งปลั่มสวยสดงดงามเหมือนกันท่านทั้งชายและหญิงแต่้ลตอนแก่แล้วหมดท่าแล้วไปถามคนที่ก็มีลูกไม่เต้าทีว่ามีลูกแล้วมันสุขขึ้นมาแล้วมันทุกข์มากขึ้นไอ้ก่อนที่ยังไม่มีลูกในอยากจะมีลูกพอมีลูกแล้วมันมีความรู้สึก,กเป็นยังไง นี่เป็นอันว่าถ้าเราใช้อาหาริปฏิกรลสัญญาเราเห็นว่าสภาพร่างกายของคนมันสกปรกเพราะว่ามันเกิดขึ้นมาจากความพื้นฐานของความสกปรกกำเนิดเดินที่เราเกิดขึ้นก็จากคันมันดามันเต็มไปจากความสกปรกเชื้อที่จะเกิดร่างกายขึ้นมามันก็ของสกปรก สิ่งที่บำรุงร่างกายให้เราสูงขึ้นมามันก็สกปรกเอ๊จะไปหาพยศแล้วที่เนี่ยว่าจะว่าเรื่องฐานเอาไปหาพยศก็ไปพะยศท่านเปรอรหันได้พร้อมด้วยคณะของท่านห้าสิบห้าคนท่านพิจารณาอะไรถ้าเพราะท่านพิจารณาว่าหญิงท้องแก่ที่กําลังตายท้องกลมมาลอยน้ํามาไม่มีญาติ เวล,ลาขึ้นเชิญเดกก่อนน้ำมันชุ่มเผาไม่ใหม่ใช้ปลายไม้แหลมแทงเข้าไปเพื่อให้น้ำมันตกน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไขมันมันก็ไหลลงมาเหม็นกลิ่นฟุ้งแล้วักปรกสีสีเยน็นถ้าเกิดนิพพิทาย,ยานมาโอหนอร่างกายของคนเราสกปรกอย่างนี้ ที่เรามาหลงไหลฝ่ฝันแต่เพียงรูปโฉมนม่พันภายนอกต่ไม่ได้คิดถึงิีงภายในที่มันเป็นอย่างนี้นี่เรานี่โง่มากท่านได้สุปสัญญาแล้วก็บอกเพื่อนอีกสี่คนเพื่อนก็นได้บอกพ่อบอกแม่บอกเมียมีก็เห็นใจนึกได้เห็นได้นึกดังเกตในร่างกาย <c oughs> ไปบอกเพื่อนอีกห้าสิบคนเพื่อนก็มีความรู้สึกเหมือนกัน ดังนั้นพอชาตินี้มาพบองค์สมเด็จพระพุทธกัลเข้าท่านก็เลยสมเร,ร,ร็จอรนันเพียงแค่ฟังเทศง่ายๆนิดเดียวเรอนุป,ปุพิกถาเทศนาตามลำดับพระวุทธเจ้าที่ิ้งทานอานิสงส์ของทานอานิสงส์ของศีลอานิสงส์ของการบวชและโทษของกรรมมาคุณเป็นต้น อัถรวาว่าห้าอย่างนะเพราะว่าสี่อย่างก็พอท่านฟังเท่านี้จบแรกเป็นพรโสดาบันฟังซ้ำอีกทีพุทธเจ้าเทศเน์ซ้ำไปห้าหาันนี่ก็เพราะว่าพระยศท่านนี้เป็นได้อสุปสัญญามาก่อนหากว่าบรรดาสาวโกโคองสมเด็จพระชินวร์ทุกคนวันนี้บำเพ็ญทานเป็นธรรมทาน อาศัยพรมีหารไปเบื้องหนาทำงานทุกสิ่งทุกอย่างไม่เห็นความเหน็ดเหนื่อยไม่มีการนังเกียจทำงานด้วยหน้าตาเช่มชื่นเบิกบานแสดงว่าใจท่านเต็มเปี่ยมด้วยความเม่ตาปราณีงานประเภทนี้เป็นการสงเคราะห์คนที่มีความยากจนเข็นใจในแดนธุรกันดาร ที่ไม่มีเพื่อนที่ไหนจะเป็นที่เพื่อนได้ต่างคนต่างจนน้ำใจของท่านเป็นน้ำใจที่เป็นยอดของมหากุศลให้ทานโดยไม่หวังผลในการตอบแทนว่ามันเลยแบบนี้พวกมันต้องมาช่วยฉันบ้างท่านไม่ได้คิดแบบนี้พริรสจะสงเคราะห์จะทำงานให้มันเสร็จที่ได้สะดวกในการแจกจ่ายใ,ให้แก่เขา อย่างนี้ถ้าจะไปเที่ยบกันกับทาของท่านวกนั้นมันก็ชนกันแล้วท่านนั้นหลายเหล่านั้นพระพุทธเจ้าเป็นอราหันต์ได้ถ้าท่านไม่เป็นอราหันต์ผมก็สวยเต็มทีนี่ว่ากันทั้งชาติหน้าความจริงท่านบนั้นเกิดขึ้นมาทีเดียวท่านพระพุทธเจา้าท่านก็เป็นอราหันต์แต่หากว่าท่านทุกท่านถ้าพิจารณาในด้านอาสุปสัญญา เนื่องจากอาหารเรีฏิโกสัญญาเป็นพื้นฐานใหญ่ยยของท่านเกิดสังเวชในร่างกายเพื่อมันมาว่านี่มันสกรปรกหรอไม่มีอะไรสะอาดวัตถุธาตุทั้งหมดที่จริงเข้าไปมันมาจากพื้นฐานจากความสกรปรกดูตัวอย่างปลาทูวันนี้ก็แล้วกันเหม็นทั้งกลิ่นทั้งคาาโอ้แต่เข้ามาทนไม่ไหว ถ้ากําลังใจของท่านคิดอย่างนั้นท่านาก็ไธธปเทียบกับประยยชน์ว่าปัญญาของท่านนี่กำหนดอารมณ์เช่นเดียวกับประยยชน์กับสหายประยยุน์กับสหายพิจารณาร่างกายของสตตรีที่กำลังมีคันเนา่าเผาในวนนันนั้นเกิดนิพพิทาย,ยานชั่วครู่เดียว ความจริงกลับมาบ้านก็นึกแต่บางไม่นึกแต่บางท่านยังมีโวมีเมียกันอยู่ก็สมสูส่กันตามปกติแต่ปัจจัยเพยียงเดียวเดียวบรรดาในท่านหลายพวกนี้ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์ลงมาเกิดใหม่มาเป็นลูกมหาเศรษฐีเพราะความเมตตาบาณีเป็นสำคัญในที่สุดพวกท่านก็เป็นอรหันต์ชั้นใดอรรบรรดาท่านประโยคาวจรทั้งหลาย ฝากินในกาทิศนานี่เล็ก,ลกๆในๆน้อยก็ว่ากันไปตัวอย่างมีอยู่ล่อยฟังเมื่อกี้นี้ท่านมีความดีชั้นใดผมว่าทำกำลังใจของพู้ท่านทั้งหลายเวลานี้ถ้าจะคิดกันดูพิจารณากันตามความเป็นจริงแล้วท่านทั้งหลายมีกำลังใจไม่แพ้ท่านที่กล่าวนามมาเป็นตัวอย่างฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงทรงความดีนี่เหมือนเกลือรักษาความเค็ม เกลือที่ทําวันนี้อยู่กันโจดทงวันนี้จะไปทิ้งในในมะขามมันก็เค็มจะไปทิ้งในน้ําตาลมันก็เค็มจะไปทิ้งในข้องขมมันก็เค็มมันเค็มมันของมันอยู่เรื่อยไปชันใดขอท่านหลายจงรักษาความดีเมื่เกลือรักษาความเค็มเมื่อดีแล้วจงอย่าท่านงงในความดีอย่าเหลือในความดีความดีจะสลายตน อารมณที่เป็นอกุศลไม่เข้ามาครอบงำเพ้่มหับบวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมหาใจเขาออกใช้ดิยาบทตามดิยาไสให้ใช้คำภาวนาและพิจารณาตามปัญญาของท่านจะจนกว่าเห็นว่าเวลานั้นสงควรยู่เวลา